ดูว่าเหมือนหมีแพนด้าเลยครับ เหมือนหมีแพนด้าไหม สุกรแฮมเชียร์นะสุกรพันธุ์นะเก็บไว้ ว่าจะเก็บไว้ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวโน้นตัวหนึ่งนะ และไอ้เพียเทนตัวนี้ตัวหนึ่ง นอกนั้นขาย นอกนั้นขายครับ โอ้ใกล้จะได้ไปเที่ยวแล้ว อันนี้5 เดือนกว่าๆ ต้องเลี้ยงอีก ให้มันครบ180 วัน จะครบวันที่10 เดือนกันยาเนาะ เนี่ย10 เดือนกันยานะ เขาถึงวันที่10 เดือนกันยานี่จะเอฟขนาดไหนครับเนี่ย โหยังไม่ครบ6 เดือนตั้งแต่เกิดนะ ต้องรอนิดนึง รอนิดหนึ่งนะเด็กๆนะไปเที่ยวขึ้นรถไปเที่ยว วันนี้ก็วันที่21แล้ว ก็อีก20 วันค่อยไป ให้อ้วนกว่านี้ก่อน กินให้เต็มที่นะไม่ต้องกลัว เถ้าแก่ไม่อดเงินซื้ออาหารให้กินนะอ๋อหมดเลยเห็นไหม กินได้เยอะๆไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินซื้อให้กินนะกินลงไป เอาอาหารของเจ้าสัว เบอร์หนึ่งของประเทศมาให้กินเนี่ย นี่ครับเนี่ย นี่ เอาอาหารเจ้าสัวมาให้กินเบอร์หนึ่งของประเทศ เอามาให้กินกินดีมากครับ เนี่ยพอกินแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เปิดพัดลมให้อาบน้ำให้มันร้อนเหลือเกินครับ วันนี้ร้อนมาก เปิดพัดลมให้ มาเจ้านี้อันนี้สุกรพันธุ์ สุกรแม่พันธุ์ นี่ครับสุกรแม่พันธุ์นะ6 เดือน 6 เดือนวันที่10 กันยานะนี่5 เดือนกว่าๆนี่5 เดือนกว่าๆนะยังไม่ถึง6 เดือน ตัวนี้ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เท่ากันเกิดไล่กัน มอมแมมนะอาบน้ำให้ก็อีกหน่อยก็มอมแมม อันนี้จะเป็นน้องกันนิดหน่อย เป็นน้องข้อนั้นนิดหน่อยวันสองวัน อันนี้สุกรพันธุ์แท้ นะทั้งลัสไว้ทั้งแลนเลนนะ เอาลงมาใหม่ <laughs> นอนอะไรนู่นเลยเนี่ย เย็นแล้วนอนนะ อ้วนๆนะ เพื่อลงมาใหม่ครับหลังจากอนุบาลครบ8 สัปดาห์ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ดุกดิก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 เลยดุกดิกเลยแลนเลนนะจะสักเบอร์ไว้ ต้องอยู่ตรงนี้อีก15 สัปดาห์นะหนูนะหนูจะได้110 กิโล15 สัปดาห์ค่อยเคลื่อนย้ายไปเล้าที่3อยู่ด้านท้ายนะครับ กินแล้วนอนเลย ใกล้จะหมดแล้ว เหลือครึ่งถังเติมไหม เติมให้ไหม เดี๋ยวไปเอามาเติมให้ก่อน ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ส่วนตัวนี้ก็สุกรพ่อพันธุ์แฮมเชียร์ไฮบริดนะแฮมเชียร์ไฮบริด นี้ก็เป็นสุกรพ่อพันธุ์ เพียเทนไฮบริดนี่เพียเทนไฮบริดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแลนเลดพันธุ์แท้ GGP ปู่ย่าพันธุ์ อันนั้นก็ยอร์กเชียร์นอนอยู่นู่นนะยอร์กเชียร์หรือลัสไว้ อันนี้ให้นอนอยู่ด้วยกันนะ ไม่กัดกันนะรีดน้ำเชื้อได้หมดเลย เชื่อง อันนี้เชื่อง มาแล้ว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 อัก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 เออถ่ายรูปถ่ายรูปลูกเห็นเจ้าของมาไม่ได้เนี่ยฮะ มอมแมม โอเคตอนนี้นะ ไปแล้ว ครับสวัสดีครับ